ผมสวัสดีครับก็เช่นเคยอีกแล้วครับผมสุดใจส่งทั่วไทย
ขาไม่ได้เก็บ
เมื่อกี้นี้ผมไปเที่ยวติดตามสวนแตงโมของเฮียสมพงษ์ แต่ เสร็จภารกิจทางโน้นก็มาติดตามสวนถั่ว ทางนี้ครับก็อีกเช่นเคยครับของเฮียสมพงษ์เป็นแฟนพันธุ์แท้โสมแดงของเราครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพี่สมพงษ์ดีกว่าครับว่าฉีดโสมแดงกับถั่วฝักยาวมันดีอย่างไรครับ ครับต่อแล้วครับสวัสดีครับพี่สมพงษ์วันนี้ผมจะมาคุยกับพี่สมพงษ์เป็นงานเป็นการคือตรงเนี้ย
ครับ
ถั่วฝักยาวของพี่สมพงษ์ตรงนี้มันระยะเวลาที่ปลูกมากี่เดือนแล้วครับ
มันก็ สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันเนี่ยสี่สิบห้าสี่เจ็ดมันก็เริ่มมีลูกให้เก็บแล้ว
ครับผมและอันนี้เฮียสมพงษ์มาฉีดโสมแดงช่วงไหนครับ
ก็ผมฉีดตอน คู่กับอะมิโนเนี่ยก่อนจะเก็บได้ที่เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว พอผมเก็บได้สองวันแล้ววันแรกก็เก็บไปได้
อ๋อ
ยี่สิบแปดโล
ยี่แปดโล
แล้วเมื่อเมื่อวานตอนเย็นก็เก็บได้ไปสี่สิบโลก็ขึ้นวันนี้ก็น่าจะได้ห้าสิบกว่า
อันนี้ อันนี้เพิ่งจะเริ่มเก็บใช่ไหม
ครับเรื่องเก็บไปสองวันนี้วันที่สาม
ครับผม
ก็ฉีดโสมแดงไป สองหน
สองหน
ก็หนที่สองเมื่อวันศุกร์แล้วก็อะมิโนมันก็ลูกมันก็
ครับดูดูครับมาดูครับ
อย่างนี้ครับเนี่ย
นี่ท่านดูครับ
ก็เริ่มสวยแล้วเพราะว่า สี่สิบห้าวันเนี่ยเราก็เริ่มเก็บตรงตีนผ้าได้แล้ว
เอ๊ะแต่วันวันที่เอ่อ ที่ผมมานะที่ผมมาวันนั้น มันยังไม่ค่อยออกฝักกับคุยกับแฟนคุณพี่สมพงษ์นะคุยกับเจ้าหนูนะ
เออ
มันยังไม่ค่อยเป็นฝักมันเริ่มจะเป็นดอก
ใช่
แต่พอฉีดโสมแดงปุ๊บดูเลยครับเนี่ยเห็นเนี่ยดูโอ้ปุ๊บเลยมันมันไวมากอ่ะฉีดตัวนี้
ฉีดโสมแดงไปเมื่อวันศุกร์ ที่แล้วเนี่ยมันก็เริ่ม ลูกมันก็เป่งมันก็ใช้ได้มันก็สวย
ครับผมและอยากจะให้เฮียสมพงษ์ดูว่าไอการฉีดโสมแดงแล้วมันแตกแขนงยังไงช่วย แบ่งปันประสบการณ์ให้เกษตรกรที่ปลูกถั่วได้ดูหน่อยครับว่ามันแตกแขนงยังไงดียังไง
คือฉีดถั่วเนี่ยมันจะดอกมันจะดี ดอกอย่างเงี้ยมันจะดอกเนี่ยมันจะมีดอกออกมาถ้าฉีดโสมแดงฉีดตัวเนี้ยคู่กันเนี่ย
ครับผม พูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นฝาด
มันจะเป็นเนี่ยมันจะออกมามันจะเออมันจะออกอย่างเงี้ย
ดอกฝาดดอกฝาด แล้วแขนงการแขนงแตกดีไหมครับ
มันจะแตกดีมันจะออกดอกดีมันก็ให้ผลผลิตเราดี
แขนงครับ ครับผมพี่น้องเกษตรกรดูครับดีไม่ดีดูแขนงครับโน่น
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะออกดี
โน่นนะครับโน่นโอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องต้องมาดูตรงเนี้ยเนี่ยหลังจากฉีดโสมแดงไปเนี่ย
ดูดอกครับโน่น แน่ ดูครับ
มันจะมันจะเป็นอย่างเงี้ยหลังจากฉีดโสมแดงไปแล้วสามวันเนี่ย
ครับ
พี่น้องเกษตรกรดูได้เลยว่ามันจะมีอาการแบบเนี้ยออกมาเนี่ยให้เราเห็นว่าเราก็คือว่าเราฉีดไปแล้วมันได้ผล
อ๋อ ครับผม